สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แพท ณปภาจัดแคปชั่นแซ่บเด็ดให้หลังมีข่าวอดีตแฟนตำรวจมูฟออนแล้ว จากกรณีที่แพท ณปภาออกมายอมรับว่าเลิกกับแฟนตำรวจหนุ่มหล่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากมีปัญหาคาราคาซังกันมานาน เลิกกันมาได้ประมาณ1เดือน พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ move on มีคนคุยใหม่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของนายณภัทรก็พบว่าตั้งแต่เป็นโสดแล้วฮอตมากเพราะได้ออกมาเผยคลิปล่าสุดนายณภัทรผ่านทางอินสตาแกรมกับสาวๆซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นสาวคนใหม่ของเจ้าตัวหรือไม่แต่อย่างใดล่าสุดทางด้านแพท ณปภาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้ออกมาโพสต์รูปภาพชุดออกกำลังกายพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าออกกำลังกายเขาว่าดีแต่มาออกไกลๆพี่จะดีกว่า #เอาซะหน่อยเช้านี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ